แฟนตัวยงบีบให้เขาเติมแล้วก็สู้แฟนตัวยงก็ปกติในเมืองนี้ แฟนตัวยงไม่เคยผิดหวัง top form อยู่วันนี้ก็แฟนตัวยง มือวะ แฟนตัวยงทั้งนั้นน่ะ ตลกว่ะไอ้เหี้ยมีแต่แฟนตัวยง ก็คือคนเดิมๆเหมือนคนดูบอกเลยเนาะ บีบให้แก๊งเติมแฟนตัวยง แฟนตัวยงแฟนหน้าใหม่บีบให้แก๊งหมดมีคนเติมแฟนตัวยง ไม่เคยขาดจะให้ตลอดแฟนตัวยง แล้วก็มีแต่ไอ้นั่นนะเขาเรียกว่า อันนั้นอวตารอะพวกแบบ ไม่มีหน้า เออเล่นเล่นแต่ ซี โอ ดี เอ็ม หลับหูหลับตาคอมเมนต์จริงๆเลยวะ ตลกว่ะ ขนาดย้ำให้คิดแล้วนะมันก็เป็นผิดตรงไหนวะ หรอคนตอนโพสแรกๆคอมเมนต์เนี่ยคนนี่เยอะโคตรเยอะเลยเหรอตอนแรกๆอ่ะใช่เหรอตอนแรกเขาอธิบายเยอะเลยเหรอ ตอนแรกๆอ่ะ ไอ้เหี้ยสวหรือเปล่าวะสวดิดนิ้ว ปวดหัวอันนี้ปวดหัวจริง มันลบพวกที่อธิบาย หมดเลยหรือพวกผู้พิมพ์ดราม่า หรอ แนวทางเมืองมันต่างกันจะมาให้ทุกเมืองมันไม่ได้หรอก อืมจริงๆไม่สนุกเลยผมคนเล่นผมยังไม่สนุกเลยทำเฮี้ยแล้วก็ดราม่าไปหมดอะ จริงๆ
เรื่องเหตุเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นก่อนแล้วกัน
อุ๊ย อุ๊ย อุ๊ย
ใครมาคลางวะเนี่ยอีเฮีย
ใครอะ ไม่บอกค่ะ
พี่เอกพี่
โอ้โหเสียงตอแหลมาก
ว่าไง
เอาลืมไปถามไปแล้วนี่หว่าพี่ไม่ลง
ฮะ
เทนนิสไงผมอยากมีแข่งเทนนิสด้วย แต่พี่ไม่เอาแต่พี่ไม่เอาก็เดี๋ยวผมไปทำแมปอะไรก่อนแต่ผมตอนนี้ผมโหนอยู่กำลังโหนกับกระแสอยู่ ผมอยากรู้เนี่ยคอมเมนต์ผมจะหายไปไหมเนี่ยดูกันเลยเนี่ยสองสามร้อยคนที่อยู่กับผมเนี่ยจะดูว่าคอมเมนต์ผมหายไปหรือเปล่าผมไม่อยากไปกล่าวหาว่าเขาลบคอมเมนต์เนี่ยแต่ผมอยากรู้ว่ามันจะได้อะไรหรือเปล่าเนี่ย
ซี เนี่ยเขาฆ่าทีซีต่อหน้าเลย
ที่นั่นแหละ
จะจับเขาเข้าคุกใช่ไหม
ใช่
โอเค
นู่นไปชุบแอบบี้ก่อน
พี่จัดการ
เฉยๆไปแข่งรถเรือเฉยเฉยเฉย
ทำไมใส่ร้ายป้ายสีฮัลโหล
คุณเต็งทูปะเขาชื่อเต็งทูใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่
ใส่ร้ายป้ายสีแล้วทำไม
เต็งทูปะคนทำอันเนี้ยเต็งทูปะ
คุณข้างอะไรคะหืมผู้ชายไม่รักหรอ ผู้ชายไม่รักหรอคะ แค่เอกรักคนเดียวก็พอแล้ว
อ้าว
ตายเลย ข้างรักเห็นมาคนข้างรักมักตายคู่อ่ะ
เกิดละ
อ้าว เฮลมี่ เฮลมี่
หมอมาแล้ว
เออหมอมาละ
ยังไม่ได้กดเคสเลย
ไม่ต้องกดมันเด้งเอง
แบบ หายเทคโนโลยีขนาดนี้ฉันอยู่ยุคไหนมา แล้วหนูจะโดนจับไหมคะ
โดนค่ะโดนไปขังคุก
แทงในเขตทีซี
ใต้ดิน
หนูไม่ได้แทง
คุณเอาอะไรแทงคะแหลมแหลมเป่าหรือเปล่า เอาหรือเปล่าคะหืม
หน้าค่ะพอดีเพิ่งไปฉีดโบมาใหม่ <laughs> หางแหลมเฟี้ยวเลย
เปิดหมวกครับเปิดหมวกครับ
มีศพอยู่ตรงหน้าไม่ชุบให้หมอขับฮอมาชุบ
เปิดหมวกครับ ระบาดสองเบสครับ สองเบสครับเปิดหมวกครับสองเบส
มีศพอยู่ตรงหน้าไม่ชุบให้หมอมาชุบเนี่ยนะ
เปิดหมวก แล้วคุณหมอเขารับแล้วหนูมาไม่ทัน
เดี๋ยวรอดูว่ามันจะหายไปไหมไอ้เนี่ย มันจะหายไปหรือเปล่าคอมเมนต์ผมเนี่ย สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้ ไม่ผมผมต้องฝากถามเขาเนี่ยผมอยากรู้ผมอยากรู้ว่าข้อนี้ครับ เทนนิสคืออะไรวะเมืองไหนอีกอะเทนนิสคือเมืองไหนอีกอะ เทนนิสคือเมืองไหนวะอะไรวะอะไรคือเทนนิสวะ เขาอ่านไปเถอะเขาไม่อ่านก็ช่างเขา ผมแค่อยากรู้เฉยๆเขาจัดแข่งไปอีกเมืองแล้วอ๋อเหรอใช่เหรอ จัดแข่งอะไรไปอีกเมืองหมายถึงว่าไอ้นั่นนะไอ้เทนนิสอะเหรอ เขาจัดแข่งเทนนิสไปอีกเมืองเหรอ ไม่ผมไปเจอคลิปใน TikTok เว้ยเดี๋ยวนะผมหาก่อนว่าคลิปไหน
สวัสดีครับ ที ซี หรือเปล่า
ครับครับว่าไงครับคุณหมอ
คือผมจะมาลาไวลิสอะแต่ว่าผมหา
อ๋อใครใครหวานอยู่เวทีฝั่งนู้นอะ
คุณ คุณนายกไม่อยู่
ฝั่งนู้นเลยหน้าหน้าจอขาวอะครับ
อ๋อตรงโน้น
ใช่ใช่
thank you very much เลยครับ
เนี่ย เนี่ยผมไปเจอเนี่ ย
I'm the goat at G T A Tennis.
แล้วผมก็จำได้ว่ามันมีอ่ะ ใช่เมื่อก่อนเมืองเรามีผมก็เลยถามพี่เอ็กไงว่ามันมียังมีอยู่ไหม สวัสดีครับพี่เชอร์ <laughs> สวัสดีครับคุณดาพระภูมูลเนี่ยผมไปเจอนี่มาเนี่ย
Yes, sir.
ว่าผมจำได้ว่าเมืองเรามันมีเว้ย story เนี่ยเนี่ยเนี่ยไอตอนเนี้ยในหน้าเหมือนกูเนี่ย ผมจำได้ว่าเมืองเรามันมีเทนนิสเมื่อก่อนอ่ะที่พี่เอ็กเคยทำให้เล่นไว้อ่ะเนี่ย
All right, let's play some tennis. Let's play some tennis. All right, let's go.
ทำไมอ่ะมันไปเหมือนซ้ำอะไรที่ไหนเขามีอีกอ่ะ ที่ไหนอะไรมีอีกอ่ะ อะไรวะไม่เข้าใจอ่ะ อ๋อเหรอที่ที่ที่วัดเขาทำเหรออันนี้ผมไม่ทราบอันนี้ผมไม่ทราบเลยครับ ไม่รู้เว้ยผมไม่รู้เลย แต่เมื่อก่อน ใช่เรามีเทนนิสตั้งนานแล้วครับของเราผมก็เลยถามพี่ว่ามันยังมีอยู่ไหม เออ เดี๋ยวชุดขาวใช่อย่าไปอย่าไปกล่าวอย่าไปนี่เขาเลยครับอย่าอย่าอย่าไปอย่าไปกล่าวหาอะไรเขาเลยครับอันนี้ผมไม่รู้ผมพูดเลยผมไม่รู้ผมไม่รู้ไอ้เรื่องเทนนิสว่าไอ้ที่ไหนจัดแข่งเนี่ยผมแค่ไปเลื่อนไปเจอที่ตอกแล้วผมก็เออรู้สึกว่าเพราะตอนนี้ทีซีเขาจะจัดกิจกรรมเยอะอยู่แล้วแบบ พอดีไปคิดเจอกิจกรรมนี้มาก็เลยอยากอยากทำอยากกลับมาเล่นนะเพราะว่ามันมีระบบอยู่แล้ว อะไรวะอ่านไม่ทันวะ อ่านไม่ทันแล้วเนี่ยตอนเนี้ย พิมพ์อะไรกันวะ ลองเปิดแชทบ็อกซ์ด้วย อ่านไม่ทันแล้วอะ ตอนเอาเทนลงเฉยก็แบบแฟมเอาเมื่อสองปีที่แล้วด้วยนะเดี๋ยวแม่งร้อนเออผมจำได้อยู่ว่ามีเทนนิสอะ ใช่คือแรกๆมันเพลินเถอะนั่นแหละแต่หมายถึงว่าตอนนี้จะเราจะเอาเข้ามาเป็นกิจกรรมไง เออไปกลับไปแข่งบอลดีกว่ามั้งไอ้เหี้ย
เฉยเฉยกูไปนอนแล้วนะเพื่อน
จริงไม่ควรไม่ได้ตังค์อีกสามแสนกูว่า
เออเดี๋ยวกูเอามาให้
เออเออเออไปเถอะเออเออเออ
รอ รอแบบไม่มีกำหนดการอะ
ไอ้เหี้ย
เออเดี๋ยวกูให้อยู่แล้วนะเพื่อนแช็คไม่เคยบิดเฉย
สามแสนไอ้สัส ไม่ไม่ไม่ขอขอหกแสนนะขอมันมันนานแล้วกูจำไม่ได้แต่กูขออีกแสนนึงได้ปะล่ะเป็นหกแสนอะ
อะไรนะ
ขอเป็นหกแสนได้ไหมล่ะ
คืออะไร
ก็ก็คือมึงก็มึงยืมกูไปตั้งแต่เมื่อไหร่ห้าแสนเนี้ยกูจำไม่ได้แต่มึงจำได้งั้นกูขอเป็นอีกหนึ่งแสนเพราะค่าที่กูลืมแล้วมึงเพิ่งมาบอก
คืออะไร
โอ้ยหน้าหี บาสเออบาสเคยมีเอาบาสก็ได้ไม่ไม่รู้อ่ะ เออ
With an Invisalign smile.
หนึ่งปีที่แล้วเออ
ฮัลโหลครับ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 พี่
มีอะไรวะ ว่าไงว่าไงโทมัสว่าไง
พี่ครับ ลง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 ทะเบียนต่อยต่อยนี่ต้องพาพาพามาครบสามคนเลยปะ
พาพามาด้วยใช่ใช่ใช่ ถ้ามาสามคนได้ก็ดีครับนู่นลงดูที่แอปปี้ใช่ใช่
ได้ครับพี่ได้ครับพี่ นี่ครับต้องต้องพามาสามคนเลยครับ
อ๋อโอ
อ้วน
ใช่ใช่ใช่
เคครับ
เชื่อเมื่อกี้กูพูดว่าเฮียว่าไง
แจ็ค ไอทีซีผมขาวคนนี้ชื่ออะไรอ่ะ
บอกอย่าบอกอย่าบอกอย่าบอก
ก็ไม่รู้จักเหมือนกัน
<laughs> เดี๋ยวก็ไม่รู้จักเหมือนกัน รู้สึกไม่สนุกก็กูไม่สนุกแล้วอ่ะไอ้เหี้ยมาเจออะไรอย่างเงี้ย โหแล้วมึงจะไปพิมพ์ด่าเขาทำไม แล้วมันจะไปมึงจะพิมพ์อะไรมึงไปลบดิไอ้เหี้ยนี่ใครเนี่ยมึงไปลบเลยมึงจะไปด่าเขาทำไมไปลบ เนี่ยเนี่ยไปลบดิ มันกูกดซ่อนได้ปะ อันนี้กูกดซ่อนได้ปะ มึงไปลบดิ เอออย่าเอาลิงก์ดิเฮียลืมไอ้หนุ่ม จะส่งลิงก์มาทำไมนี่เดี๋ยวกูโดนแบนลืม
ตามนั้นเลย
แต่มันจะมีคนมาตอบกูไหมวะเนี่ย ไม่ได้แชร์โพลคุณ เฮ้ยมึงไม่ต้องไปคอมเมนต์ด่าเขา อย่าไปคอมเมนต์ด่าเขาถ้ามึงคอมเมนต์ด่าเนี่ยมึงคอมเมนต์ด่ากูเนี่ย เออไอ้เชี่ยเหมือนตอนเนี้ยเหมือนอุกกาบาตอ่ะเหมือนไอ้ภูเขาไฟอ่ะ เหมือนภูเขาไฟระเบิดที่แฟมอ่ะแล้วตอนเนี้ยคือระเบิดระเบิดลูกใหญ่เสร็จแล้วนะแล้วตอนเนี้ยเหมือนลาวาที่กำลังร้อนๆอยู่อ่ะกำลังแบบไหลไปทีละนิดทีละนิดทีละนิดอ่ะ เหมือนตอนนี้แฟมรอวันที่ลาวาแห้งแค่นั้นเองอ่ะตอนเนี้ย แต่มันอยู่ที่ว่าตอนที่ลาวาแห้งเนี่ยสะเก็ดลาวามันจะกระเด็นไปตรงไหนบ้างแค่นั้นเอง อีเหี้ยอย่างนี้เลยอย่างอย่างอะภูเขาไฟตอนเนี้ย ระเบิดแล้วอันนี้แล้วนะภูเขาไฟระเบิดแล้วนะตอนเนี้ยมันเหลือแค่ลาวากับสะเก็ดลาวาเนี่ยตอนเนี้ย อืมเหมือนยังปุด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 อยู่เลยอ่ะ เนี่ยอยากมาตอบอยากให้คนอย่างเงี้ยเนี่ยคนเนี้ยตอบกูหน่อย ออลเบอร์สกายเนี่ยตอบกูหน่อยดิ ตอบกูหน่อยดิเนี่ยตอบกูหน่อย top form จริงเนี่ยตอบไปนั่งไปตอบที่กูถามหน่อยวะไปตอบคำถามหน่อยวะเนี่ยพวกเนี้ยเนี่ยไม่เคยผิดหวังทุกอันเนี้ยไปตอบคำถามที่กูถามหน่อยวะเนี่ย ฝากฝากขึ้นไปตอบกูหน่อยวะเนี่ยฝากขึ้นไปตอบ อันนี้กูหน่อยเนี่ย ทำไมกันนะ โหนไปเรื่อยเหรอไอคนคอมเมนต์เนี่ยมัน ไอ้เหี้ยกูสัญญาเลยถ้ากูรู้ว่ามันเป็นใคร oc แล้ววันไหนวันหนึ่งที่มึงล้มขึ้นมาแล้วไอ้เหี้ยถ้ามึงแบบต่อหน้ากูแล้วมึงจะเต็นจะตายหาขึ้นมาแล้วกูรู้ว่ามึงเป็นคอมเมนต์พวกนี้ในวันนั้นอ่ะ กูจะได้แค่ยืนดูแล้วก็ยืนถ่ายวิดีโอไว้ด้วยกูจะเป็นคนที่คนคอมเมนต์ด่าว่ายืนถ่ายคลิปทำไมทำไมไม่ช่วยเขากูจะยอมเป็นคนที่โดนสังคมด่าในวันนั้นอ่ะกูพูดเลย ไอ้คนที่ซ้ำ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 ในเหตุการณ์อย่างเงี้ย แล้วถ้ามึงตายหามึงล้มรถมึงสิบสิบล้อหามึงรถคว่ำวันไหนกูจะเป็นคนที่ไปยืนถ่ายวิดีโอมึงแล้วแบบ ไม่รู้ว่าผมเพิ่งมาเหมือนกันว่าผมเห็นเขานั้นผมก็เลยถ่ายคลิปไว้ก่อนเผื่อจะมีอะไรเกิดขึ้นกูจะเป็นคนนั้นกูพูดเลยกูจะเป็นคนที่ยืนดูมึงแบบทรมานแล้วกูก็ยืนถ่ายคลิปกูจะไม่โทรหนึ่งหกเก้าด้วยกูมาถึงกูจะถ่ายคลิปไว้อย่างนั้นพอ อีเหี้ย แล้วเวลานักข่าวเคยถามหาว่าเออมีใครมีรูปคลิปแบบกูบอกผมมีครับ แต่กูไม่ได้โทรนั่นหนึ่งหกเก้าอ่ะแค่นั้นเองไอคนที่แบบเนี่ยมาสามร้อยมาแบบ โหนกับเขาไปด้วยไม่เสือกรู้เหี้ยอะไรรู้หีรู้แต่เนี่ยที่เป็นโหนตามเข้าไปเนี่ยเนี่ยไอ้พวกเนี้ย กูจะเป็นคนคนหนึ่งเลยที่จะยืนในวันที่มึงจะตายขึ้นมาแล้วกูจะเป็นคนที่ยืนดูอ่ะ ไอ้สัตว์ ปวดหัว ฮัลโหลจ้าว่าไงจ้า ไม่พี่พี่พูดคุณกินเดี๋ยวพี่พูดไปเรื่อยพี่ไม่ได้โมโหอะไรหรอกแต่แบบไม่ชอบคนคอมเมนต์เฉยๆในหนูไปอันนี้ก่อนเดี๋ยวอันนี้ game pass ก่อนเดี๋ยวอันนี้พี่ส่งเดี๋ยวพี่ส่งไปให้ในดิส game pass ไปทำแล้วเดี๋ยวโหลด Minecraft มา เข้าเมืองมาก่อนได้เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ส่งไปให้ในดิส game pass อะ มันสมควรโดนด่าคนคอมเมนต์อย่างนั้นอ่ะมันจะพี่บอกแล้วมันจะถ้ามันวันไหนที่มันจะสิบล้อหาต่อหน้าแล้วพี่รู้ว่าเป็นคนคอมเมนต์พี่ก็จะยืนดูมันแค่นั้นพอ โอเคโอเคนี่เดี๋ยวพี่ส่งไปให้แล้วหนูไปหนูต้องสมัครหนูสมัครกับอีเมลอ่ะกับ Gmail อ่ะ แล้วทีนี้หนูก็ต้องสมัคร Game Pass เก้าสิบเก้าบาทต่อเดือนอ่ะแล้วก็ค่อยโหลดอันนั้นมา